เฮ้ยเลย
พี่พี่ใส่หน้ากากอะไรอ่ะ <laughs> เอามันปิดได้ด้วยเหรอ
ไม่ก็เช็ดหน้ากากไง แต่มาคุยเรื่องอะไรล่ะ
เฮ้ยโคตรหน่วงเลยตรงเนี้ย
ใครเรียกวะ
ไม่รู้ว่าแจ็คกี้บอกให้ให้มา
พี่ เปลี่ยนทรงผมใหม่มาเฮ้ยโคตรเท่
ทำไมผักทำไมถู
ตัวมันบั๊กตัวมันบั๊ก
เขาเขารวมทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะพี่แจ็คเรียก
เอ่อเก็บรถกันหน่อยได้ไหมครับ รถมาเยอะแล้วอะเอารถเก็บเก็บหน่อยได้ไหมครับ
แล้วมันเบิกได้ป่ะวันเนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่มีใช้สีผมสีดำแล้วเหรอ
อะไรเก็บ
พี่เชเห็นในทวิตป่ะพี่
อะไรวะ
เอรถอะ
อะไรอะประมูล
ปีอะไรอ่ะ
remap หรือเปล่า
มันเป็นรถที่เจ้าของโดนแบนหรือไม่ได้มาเอา
ถ้าเกิดเรื่องของ DG กับ LK ถ้าจะเคลียร์ก็เดี๋ยว พร้อมแล้วบอกนะครับ เดี๋ยวโยกไปคุยในใน
น่าจะดูคันหนึ่งอะคันสีแดง
ที่สำนักงานที
อะแรง
ซี
คีเกอร์
คัน
จะได้แยกกัน
คันสีแดงกับสีสีดำมาแรง
เดี๋ยวนี้ต่อเลยครับ
เอ็ก เอ ไอ้สีสีสีแดงเอ็ก
ดำกับแดงอ่ะดำกับแดงแรงที่เหลือไม่แรง
เอฟ สีแดง เอ็ก เอฟ
ถ้าเหลือถ้าเหลือไม่ work
ไม่ใช่อยากได้อยากได้พี่พี่อยากได้อยากได้ ไม่แต่แต่แต่เทมต้าถ้าจูนดีๆก็ถ้าจูนลุงก็แรงนะ
ที่เคยลองแบบยังไม่ยังไม่ remap แบบนี่ว่าแบบยังไม่ remap มันแรงกว่านี้อีกนะเทเกอร์ปะของเจ๊อะนี่เคยลองเทมเพตต้าของเพื่อนอะ remap มานี่ว่ากล่ำกว่าตอนยังไม่รีอีกนะ
พอผมเคยลองเทมต้าคิมหันอะจูนลุงอะแรงอยู่ ไม่รู้อะ
พอดีเลยกู
เบาเบาดิพี่
สวัสดีครับโรเบิร์ตแจ็คกี้สวัสดีครับ
รถลุงไม่ล็อกนะเนี่ยรถรถลุงจะโดนลบไหมเนี่ย
ครับ
นั่งให้ลงเขาหน่อย
ฮะ
ไม่รู้ น่าจะไปตรงอื่นมั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบตรงนี้ยี่สิบอีกยี่สิบประมาณสิบกว่าคนหายไปไหนยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าละ หก
ครับ
สวัสดีครับน้าสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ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 พี่เป้าสวัสดีครับพี่
ไอ้บอสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยใครมีสเปรย์กาแฟปะมีปะ
ผมน่าจะมีกาแฟอะ
ขอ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 หน่อยขอหน่อยดิ เก้าสี่สี่
เปลเปลที่รถ
เฮ้ยสกอร์เท่าไหร่ละ
แปดสิบครับแปดสิบแปดสิบแปดสิบ
โอ้ย
แปดสิบบาท
สองศูนย์ถูกปะ เอจุกมันไม่ทำให้พวกมึงเก่งขึ้นหรอกนะกูบอกให้
วันเนี้ยเมื่อวานผมหม่งไม้วันเนี้ยผมมาไม้หม่งอ่ะนะเนี่ยผมมาไม้หม่งอ่ะ
ตัวขี้เกียจเลยเฮียจุกอ่ะ
ตีอะไรครับตีอ่ะตีบ้าจัดอ่ะผมว่า
นาเลขนาเลข
เก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่
ผมตีลืมลืมไปเลยว่าเคยว่าเคยชื่อโรเบิร์ตอ่ะตอนผมตีหัวหน้า
ผมไม่มีสเปรย์นะ
ฮัลโหล
ตีหัวหน้า
มาละ
คือมันเป็น
ตกลงเป็นไง
กูเล่นกูไม่อยากให้มึงดับอะดิไอ้จุก
มันก็ไม่ทันแล้วครับผม
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับรุ่นใหญ่รุ่นโตยังตบเด็กอยู่เลยอะไรเงี้ยกูไม่อยากเป็นอย่างนั้น มีอาหารแล้วมีอาหารแล้วมีอาหารปะอาหารอาหารขออาหารด้วยดิมีบ้านเนื้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่มีอ่ะหมดแล้ว
อืม
ไม่มีแล้วดาว
อ๋อเลขเก้าสี่สี่
นี่ไงมีคนมีแล้ว
เสียงใครอ่ะ
ครับแรม
อันใจใคร ชื่ออะไรอ่ะอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ อันนี้เป็นผู้ชายเหรอ ชายแท้เลยเหรอไม่ใช่ แอล จี บี ที ใช่ปะ
เป็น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 ผู้หญิงเล่นโลผู้ชาย
เฮียของจริง
เสียงหวานด้วยพี่
เออเสียงหวานจ้า
แต่เป็นผู้ชายจริงผู้ชายจริง
นี่อยู่นี่อยู่ข้างๆพี่พี่เลียหูแล้วนะ
อะไร
เสียงหวานเนี่ย
เกินไปเกิน ปัดขวัญใจทากะนะเนี่ย
ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
มีเรื่องถาม
ชื่อมาตินครับนะมาติน
อะไรมึงจะถามอะไร
น้ามีรถให้เช่าปะ
เราไม่ไม่ทำไมไม่พูดว่ามาตินขันนะ
รถอะไรรถประมูลเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่รถรถ
มาตินขันนะ
จูนธรรมดารถเร็วอะรถเร็ว
จูนมี
ไม่ไม่ต้องประมูลก็ได้ครับแบบ
มีแว็กเนอร์ มีบีเอ็ม มีแว็กเนอร์มีบีเอ็ม เอ้าเฮียต้องหายบ๊อบไปหายบ๊อบเอา
บ๊อบไหนพี่บ๊อบผม
มึงอะไรเออมันต้องเช่าวันเท่าไหร่อ่ะ
แล้วเอารถอะไรอ่ะรถอะไรอ่ะ
นะนะมีรถอะไรบ้างนะ
แว็กเนอร์กับ บี เอ็ม ที่ใช้อุ้มได้แว็กเนอร์เฉยๆแต่ บี เอ็ม เนี่ยโอเคเลย
บี เอ็ม มันเป็นยังไงวะ
อ่าเจ้าที่ ที ซี ช่วยดูแลหน่อยครับที่ไม่ได้ทำอะไร
เบนซ์อ่ะเบนซ์อ่ะกูผิดกูผิด
เบนซ์ใช่ไหม
เออเบนซ์ไม่ใช่ บี เอ็ม
อ๋อ
เบนซ์
วันละห้าหมื่นอ่ะ
เดี๋ยวมาล่ะ
นานนารถละปะล่ะ
อะไรนะ
ลดลดให้หน่อยได้ไหม
เจ็ดเจ็ดพันสามแสนได้ไหมนะ
ลักกี้เขา
กูถามหน่อยว่าลักกี้เขาเช่าปะ
เขามีเขาเช่า
เช่าเช่าไดมอนเฮดใช่มาแต่งอ่ะมาแต่งคาระ
มาตามกับ
วันละวันละห้าหมื่นอ่ะผมไปถามไอ้บอลมาเมื่อกี้เนี่ยคือแบบแม่งรถประมูลห้าหมื่นอ่ะ
แต่โดนจูน
ไอ้เหี้ย
แต่โดนจูนทิ้งไปแล้ว
มันมันจูนกลับมาแล้วนี่
ใช่เหรอ
เห็นมันขับมาอยู่
เชิญข้างในได้เลยนะคะ
ก็เอาสี่หมื่นมาไหมล่ะ สี่หมื่น
ว่าไงว่าไงกู
ไอ้
เออบีเอ็มใช่
แต่จอที่สิบแปดผมเปิดได้อยู่ เพื่ออะไรผมพูดเล่นพี่
พี่โน่ดีครับพี่
รอให้แมปโหลดกันนะ
เถื่อนนี้เฉยๆอะ
มาคุยเรื่องอะไรอ่ะ
คนที่เกี่ยวครับขอแค่สองแก๊งที่เกี่ยว
เชิญออกด้วยครับ
อิงมานี่อิงเลขอะไรมาเอาข้าว
เอาห่วงพวกกูอยู่ข้างมึง จี จีกูยังไม่ทิ้งมึงเว้ย
เกิดอะไรวะแจ็คอันนี้คืออะไร
เหตุเกิดจากเจ้าตัว
มึงรอฟังกูรอฟังกูรอฟัง
เถิบมาหน่อยเถิบมาหน่อยไกลเกินเถิบมาหน่อย
จะไปหรือเปล่าลุง
What the fuck
ให้นาเข้ามาได้นะ
อะไรวะเนี่ย เออให้กูอ่ะ กูอ่ะ
ยี่แปดคนตรงนี้
อยู่ปะ
แปดคน
กูอ่ะกูอ่ะ เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังกูตอนกูไปปั้นลักกี้ใช่ปะ
มีข้อเสนอเปลี่ยนปะ
อ่ะว่ามาเลยครับ
ได้ได้ได้
ของเขาก็ยี่แปดเราเราก็ยี่แปดเขาก็ยี่แปดเฮ้ยเป๊ะเกิน เขาก็ยี่แปดเราก็
อย่าบอกดิ
ครับก็ข้อเสนอก็ขอให้ ที ซี ยึดปืนลุงก่อนครับ
ลุงอันนี้ตกลงของลุงหรือยังครับ
อันนี้ข้อเสนอใหม่ครับ
แล้วลุงเขาโอเคไหมครับ
มีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างพูดมาพูดมาพูดมา มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อ่ะข้อเสนอของ LK พูดให้หมดเลยครับว่าต้องการอะไรบ้างครับ
รอฟังรอฟัง
จด
แล้วก็อันนี้เป็นข้อเสนอใหม่นะครับผมก็จะมี
อ่ะ
ยึดปืนลุงครับ แล้วก็
ครับ
ลดบัตรประกันห้าสิบไป แล้วก็ปลด limit เลยครับ
อะไรนะครับ บัตรประกันห้าสิบใบก็อะไรนะ
แล้วก็ปลด limit เลยครับ ยึดปืน
ยึดปืนคุณลุง
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้วมีอะไรครับ
แล้วก็ลดประกันบัตรประกันห้าสิบใบ แล้วก็ปลด limit เลยครับ
แล้วก็อะไรครับ
เสียสิ่งสิ่งสงคราม
แล้วห้ามลุงขับรถครับ
ห้ามลุงขับรถ
ใช่ครับ
อ่ะมีอะไรครับ พูดมาให้หมดเลยครับ
ห้ามสั่งแผนนะครับ
ใจเย็น
ห้ามสั่งแผน
ใช่ครับ
มีอะไรครับ
ใจเย็นพี่
แป๊บนึงครับ
ห้ามพูดด้วยไหม
ห้ามกินข้าวไหมล่ะพี่อ่ะ
ถ้าห้ามขนาดนี้มาทำไมวะ
พูดพูดพูดได้เลยนะครับ จะได้จะได้
ก็เรื่องสีสูทครับ
ครับ
ฝั่งตรงข้ามต้องห้ามใส่สีเดียวกันครับ
โอ้อะไรวะเนี่ย
ครับ มีอะไรครับ มีอะไรครับ
ฝากไว้ฝากไว้เงียบๆฝากไว้เฉย
โอ้โห
ข้อเสนอแรกที่บอล
ลุงเดินไหมลุงปั่นจักรยานไหม
จดจดเลยนะ
มากินข้าวได้ไหม
อ่า
มาเหมือนไม่มาเอาจริง
เหมือนมาแต่ชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ลุงประตูแรงเอสอะ
แล้วก็รถประมูลสองคันครับที่ลุงบอกจะให้ครับ
อ่ารถประมูลสองคันครับ
มีอะไรครับ
แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น เอ่อถ้าสมมติว่าหลังจากที่ตีชิงสูตรกันเสร็จเรียบร้อย หรือว่ามีอะไรหลังจากนี้ ถ้าในการที่ผมแพ้ ถ้ามีการชิงสูตรใหม่ JK ห้ามมีส่วนเกี่ยวข้องเลยเด็ดขาดครับ
ครับ มีอะไรครับ
จดไว้ด้วยจดไว้ด้วย
สักครู่นะครับ
จดทันไหม
โน่นิยาย
ทันอยู่พี่
โอเคอะไรอีกครับ
แล้วก็หลังจากนี้ถ้าสมมติว่าทำข้อตกลงสัญญาอะไรทั้งหมดนี้แล้ว ถ้าฝั่ง DG ทำผิดกฎ ก็ถือว่าแพ้ครับ
มีอะไรไหมครับ
อ่าจดไปจดไป เจ้าหน้าที่ มีอะไรอีกไหมครับ พูดให้ให้หมดเลยนะครับ จะได้ ผมจะได้ทำสัญญาเลย
แล้วก็เรื่อง support ของแก๊งของลุงครับ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับ story นี้เด็ดขาดครับ เพราะว่าลุงบอกว่าจะ
กูไม่มีอะไรเลย
เป็นตีนอย่างเดียว
กูไม่มีอะไรเลย
ช่วยเหลือ
เหมือนลุงเหมือนลุงมาเดินเล่นเฉยๆอ่ะ
มีอะไรไหมครับ
อ่าจดไว้
ที่นอนเฉยๆอะ
สักครู่ครับ
กระติบนะกระติบวะเนี่ยไม่ใช่ละ
เปลี่ยนวิวหนำก๊อฟมาอยู่วิวเขา
ตื่นมาแล้วเจอเขา
เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย
สดชื่น
งั้นก็ขอแค่นี้ครับ หมดแล้วครับ
โอเคงั้น
พร้อมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่แค่นี้
ปลด limit
ลองทวน
เอาดีๆเอาดีๆ
อ่ะเอาจริงดิ
เอาจริงอ่ะ
อ่าเงียบเงียบก่อนนะครับเงียบก่อนนะครับ
ครับครับ
ข้อแรกนะครับ ยึดปืนลุงแม็กครับ ข้อที่สองลดบัตรประกันจากร้อยใบเหลือห้าสิบใบ
ไม่ใช่ยึดเอาเอาฝากฝากปืนไว้กับเราอะ
ข้อสาม
ใช่ครับฝากไว้ครับฝากไว้
อ่า ครับครับครับ
ข้อสามปลด limit เลย ข้อสี่ห้ามลุงแม็กขับรถ ข้อห้าห้ามลุงแม็กสั่งแผน ข้อหกฝั่ง DG ต้องเปลี่ยนสูทไม่ใช่สีขาว ข้อเจ็ดยื่นรถประมูลให้ฝั่ง LK สองคัน ข้อแปดกรณีชิงสูตรใหม่ระหว่าง DG LK ห้ามมีสมาชิก JK เป็นมีส่วนเกี่ยวข้อง ข้อเก้าหากทำผิดกฎฝั่ง DG จะถือว่าแพ้ ข้อสิบห้าม support ของของส่วนตัวของลุงให้กับแก๊ง DG
เฮด
ต้องไหมครับ
แล้วก็จด
เหี้ยมึงไม่ตัดแขนตัดขาเลยอ่ะ
อันนี้
เออ
เงียบครับ ผมบอกให้เงียบ ฟัง
แล้วก็
ครบครบถ้วนไหมครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ หลังจากนี้ห้ามจูนรถครับ
ห้ามจูนรถ
ไป
ใช่ครับ
ไปเถอะเสียเวลาไอ้เหี้ยไป
เอ่อฟังนะครับทีซีผมไม่เอาครับ แล้วเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ๆยาวๆ กูบอกเลย ข้อเสนอคุยอะไรปัญญาอ่อนไอสัตว์
ไรล้าจัดไอ้เชี่ยปัญญาอ่อนจัด
แล้วโคตรไรละ
แค่นี้แต่สิบ
กลัวแพ้จัดกลัวแพ้
กลัวแพ้จัดไอ้เหี้ยกลัวแพ้จัดอะ
จัดไอ้เหี้ย
เหี้ยแค่นี้แค่ลงมาคนเดียวกลัวจัดเลย
ปาบอกแค่นี้แต่สิบข้อไอ้เหี้ยแค่นี้ตรงไหน
ไอ้ลุงมาไม่ไปเลย
ไอ้เหี้ยลุง
นั่งนั่งรถเข็นนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ให้ลุงกูเป็นด้วนเลยแต่พูดมาแต่อย่างไอ้เหี้ย
ห้ามจูนรถด้วยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจัดเลย
งั้นที่มาบอกผมลบเลยครับพี่
วะ
สองสามสาม
โกของหมดไงพี่เขาโกของหมดไง
ได้เลยครับน้องชาย
ไอ้ห้ามจูนรถเขาแหย่งเข้าสุดท้าย
เอียเขากลัว
ไอ้เหี้ยใครจะบาจูนไปครับ
อ้าวงอมดิเฮียรออะไรอ่ะ
เจอว่าเราเจอว่า
งงอะงง
ร้างร้างไม่เจอบ้าน
จัดเลยเหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะเหี้ยจริงๆนะเมื่อกี้
เหมือนนั่งเชลวิวอะพี่
ขอมา
นั่งฟังวอพี่
เหมือนนั่งดูชมวิวอะ
นี่ดีนะที่เขามายึดวอด้วยอ่ะ เออ
ขึ้นมาให้ไปว่าขึ้นมาขึ้นมา
กลัวจัดอ่ะ
จากหนังก๊อปไม้เนี่ย
เดี๋ยววันนี้ชุมนุมอะไรได้ป่ะเนี่ย
เบิกอะไรพี่เบิกเบิกเบิกอะไรเบิกอะไร
อะไรอะไรน้องพี่สิบเอง
ยกหายไปแล้ว
กูชนใครบอกกูด้วยนะ
แท็กซี่มันอยู่ไหนวะ
เห็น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 
เบิกเบิก
น้อง รถ
ตินติน
อยู่อยู่อยู่เบิกรถเลย
มาลุงทอม
ไม่เดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวไปดอทกับโซอี้เดี๋ยวไปด้วยกัน
อ๋อได้โอเค
ลุงทอมขึ้นมาลุง
มีรถปะ
มีใครไปไปไหมพี่ชีไปไหม
ขึ้นได้ปะขึ้นขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
แล้วผมไปด้วยเลยนะแปะผมไปด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นได้ปะ
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
ไอ้เฮียแปะนี่เสือกทุกงานเลยเฮียโคตรขยะ
ทำไมวะ
ปากยังดี
เฮ้ยเดี๋ยวไปว่ามันเดี๋ยวรอวันเดี๋ยวมันมีวันของมันอยู่แล้ว ว่ามันรอวันของมันอะ
ไปไหนต่อบ้านใช่ไหม
ใช่ พอเราไปหมดยัง
ยังว่าจะด่ามันอยู่ไม่มีมารยาทคนต่อคิวอยู่
เออไปเบิกเบิกไปเลยก็ได้ทับทับแม่ไป
ใช่ใช่ผมกำลังจะด่ามันอยู่เมื่อกี้แต่แม่งด่าไม่ได้ตอนเบิก
ไม่ของเรามาหมดแล้ว
เหลือไม่กี่คน
แต่ทีซีตีไม่ได้อยู่แล้วมั้ง
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยข้อห้าวซะไอ้สัตว์
ขอเยอะจัดขอไม่ให้ลุงเล่นเลย
เหี้ยลุงเล่นไม่ไหนข้ออื่นอีกจูนรถอีกอะไรก็ไม่รู้ ลง <coughs> พี่ลง
ได้เหรอ
ไอ้แบบไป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 ไหนเรียกเป็นแท็กซี่เลยอะลุงลงที่ไหนเรียกที่นั่นอะ
ซื้อซื้อมาม่าซื้อสบู่
ให้ลุงยืนเฉยๆอะไอ้เหี้ยเอารถเข็นเอารถเอาวีลแชร์
แต่เหมือนลุงเข้ามาพร้อมรถวีลแชร์อ่ะ
ขอกาแฟสเปรย์หน่อยดิ
ลุงต้องเอาวีลแชร์เข้ามาด้วยนะเนี่ยใครมีกาแฟมี
แล้วใครมีกาแฟสเปรย์ไปซื้อกาแฟสเปรย์ให้ลุงมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลุงต้องพกวีลแชร์มาด้วยครับ
กาแฟซื้อที่ไหน
เลขเจ็ดสามเก้า
เหมือนแบบให้เปลี่ยนบรรยากาศนอนอะ
คนมีแค่นี้เองเหรอ
น่าจะกำลังมาครับ
ยังมาไม่ครบครับ
ต้มมาม่าบ้างพี่
เดี๋ยวไปเดาพวกมึงรีบจบเลยนะกูบอกไว้ก่อนเลยอ่ะ จากข้อเสนอเมื่อกี้เนี่ย
ไม่คือมันโดน JK มันเจ็ดสิบใบอะพี่บัตรประกันมันไม่พอมันเล่นไม่ถึง
อ๋อ
ใช่ถ้ามันเล่นถ้ามันเล่นถึงร้อยใบอ่ะมันต้องซื้อบัตรประกันเพิ่มไม่ก็เอายอมอาวุธหายอะ ครับครับเอ้ยทำไมมาช้าน้องโอ้
ตำรวจน้อยจัดเลยนะกูบอกให้เลยตอนเนี้ยโคตรน้อยอ่ะ
จริงครับสักแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็สี่สิบครับ ไม่ยี่สิบ
เจ้าสวัสดีครับ
พอมีเคสปุ๊บสี่สิบนาทีอ่ะ
สวัสดีครับดีจีทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นจบไปเลย
ใช่จูนคืนไปแล้วมันแต่ง
มันก็หมดแล้ว
มันแต่งจูนคืนไปแล้ว
เจอจูนทิ้งไปเฮียร้องเลย
ห้ามจูนรถด้วยอ่ะ
ขายนิโรจูนลุงแม็กนี่
ชิโร่ไงขายอยู่มีคนซื้อป่ะชิโร่
ไม่เป็นไรมันใส่กระเป๋าเป็ดอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เดินขึ้นมานอนมั้งพี่เหมือนจะ
มันขายอะไรอ่ะ
สิบล้านเจ้าเหรอมีปัญญาหรอกมึงไงบ๊อบไอ้เหี้ย
อ๋อแพงจัดแพงจัดก็อยากลองขับ feel รถสปอร์ตบ้าง
ก็ซื้อได้สิบล้านอ่ะ
วันนี้ขับแต่เขาขับแต่เขาอะไม่ค่อยแตะเมืองสักเท่าไหร่เลย
แต่เกาโนหนึ่งไง
แต่แต่สเกลโคตรมันอะขับตามบนเขาอะแม่งอยู่บนถนน
พี่พี่มีกล่องซ่อมค่ะ
ไหนมากันได้ครบสี่สิบดิ
มีมี
มึงถึงสี่สิบกันไหมเนี่ย
เก้าหกเจ็ดพี่
ขาดกันอีกคนอ่ะพวกมึงอ่ะ
เดี๋ยวก็น่าจะรออีกสักแป๊บนึงครับ
ไม่ครับน่าจะ
มามามารวมตรงนู้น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  ฟิว
เออฝั่งพี่เรียก DG มาลงตรงนี้ก็ได้ผมจะเชื่อว่าใครไม่มา แบบฝั่งเราอะฝั่งเรา
พวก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 เราไปไหนหมดอ่ะ
รอก่อนรอก่อนเลย พี่อยู่นี่
อยู่ในบ้านกันหรือเปล่า
เดี๋ยวดูบ้านให้ดูบ้านให้ว่าว่า
ก็สูงสุดประมาณสามสามห้าพี่สามหกประมาณนั้นแหละ
ใครเรียกกูพี่บ่าว
สุด
เรายืนแถวห้าไหม
ทีหลังก็อย่าตั้งชื่อเหมือนกันดิแม่งลงท้ายด้วยบะเหมือนกันทำไมล่ะ
มันก็เรียกแบบว่าเน้นชี้ดิ
อ๋อ
ไม่ยืนเรียนนี้เลย
อ้าวผมนะ
คากระบะก็ได้ไม่เป็นไร
ชี้บะอย่างเงี้ย
คายบะเห็นปะก็เรียกบะเหมือนกัน
ตอนนี้เรามีสิบห้าคนนะยืนตรงเนี้ย
โลอยู่ไหมโลโลควิน
ยืนตรงนี้มีสิบห้าคนตอนเนี้ย
โลอยู่
ทาโร่ตะกี้อยู่นะ
ได้ยินอยู่
ไอ้เบียร์
แล้วเราโซอีโซอีเป็นสิบหกอาโลสิบเจ็ด
เจ็ดอะประมาณยี่สิบเจ็ดคนอะตอนนั้น
หายสิบ
สิบเจ็ดของเราสิบเจ็ดอะสิบเจ็ดน่าจะสิบเจ็ดของเรา
สิบคนกัน
อ่ะใช่
เราหายไปแปดคน
ใครบ้างอะ
แปดคนตัดคุกไปก็เหลือหาก็หายไปเจ็ด
ไอหามันแคสมาเห็นมันตกลงไปในน้ำตอนขึ้นไปข้างบน
ไม่ผมให้มันดึง
โอเคครับไม่เป็นไร
เจ้าดึงอะมันไม่ยอมโพส
ไม่เป็นไรครับพี่พี่ครับหมู
แล้วแล้วมันไปไหนอะตอนเนี้ย
ครับพี่ครับหมู
อยู่ในน้ำอะแต่มันไม่ยอมโพส
เราเราหาเจ็ด
ไอหาน่ะหายมันอยู่ไหน
มันโพสอะโพสจนกว่าจะได้
บอกใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรลองโทรหามันกัน
มันอยู่มันอยู่มันอยู่แต่มันอยู่ในน้ำ
แล้วตอนนี้
ข้าวหลามข้าวหลามข้าวหลามอยู่ไหน
ห้าสิบยาวๆไป
ข้างหลังนู่นนู่นข้างหลังมาฮัลโหลมึงอยู่ไหนเนี่ยหาร
หน้าหน้าพี่บักว่ามี
ของ L อ่ะของ L อ่ะ
ไม่ไม่เจเจเจอยู่ไหม
เจไม่สบายเจไม่สบาย
เชี่ย
ลุยคุกเมื่อวานกูไม่สบายเลย
ไอหารไอหารกำลังมามันบอกอยู่หน้าคุกกำลังกลับบ้าน
อ่ะครับเป็นห้าสิบแปดสิบแปดขาดเจ็ดไม่รู้มาครูขาดหก
พี่แมวอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
พี่แมวพี่แมวน่าจะไม่อยู่แล้วนะคะพี่น่าจะทำงานละ
นับไปหาร
ภาพขาดสองตอนนี้
ขาดสาม
ขาดสามขาดเจด้วย
ก็ เราก็นับไปหารตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบพอดีนะ
ใช่ขาดสามขาด
ยี่สิบพอดีอืมขาดสาม
ประมาณสามสิบป่ะเมื่อกี้ลองนับดูอะ
ไม่นับนับของเราอย่างเดียวของเราอย่างเดียวยี่สิบ
ของเรายี่สิบ
ของเรายี่สิบเป๊ะ
สล็อตยี่สิบห้าหายไปห้า
เมื่อไหร่จะไฟใหญ่วันนี้อยากดูเร็วๆดิเฮีย
มี
ที่ผม
พี่แมว
ผมนั่นมันได้ประมาณยี่แปดยี่สิบเก้าอ่ะไอในทีซีอ่ะ
แอลกวินอยู่ไหนฮะ
เพราะว่าของเราหายไปห้า
ใครบ้าง
ยี่สิบห้าคนก็จะมีใครบ้างนะ